หยุด
เอาครับเอาเป็นไงบ้างครับ
จากสีแดงเป็นสีขาวเลยอ่ะ
อะไรครับ
โดนจับเลย
ครับโดนคันไหนครับ
ถ้าคันนี้
คันนี้เลยคันนี้ซูมได้ซูมคันนี้เลยครับ โดนอะไรพี่
จับมา
ไม่เสียเวลาไปนั่งคุยสอนอ
อ้าวเราไม่พกอะครับ
ลืม
ก็ลืม คือมีอยู่แล้วแต่ไม่พก
ใช่ครับ
นะครับ
หน้าบ้านป๋าเลย
เพราะว่าอยากโชว์ป้ายนี่ครับมันต้องอยากโชว์ป้ายนี้ อยากโชว์ป้าย iStyle
แต่รถถูกกฎหมายนะครับ
แต่จริงๆรถถูกต้องแล้วนะครับ
แต่ตำรวจเขาก็บอกดีแหละถูกต้องแหละแต่เหมือนจะแบบให้มันยากหน่อยไง ให้แบบ ยากหน่อยอะไรเงี้ยเขาเดินมา
แล้วเป็นไงครับ
เดินมาแต่ไม่
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่โดนค่าปรับใช่ไหม
ฮะ
ไม่โดนค่าปรับใช่ไหมครับ
ไม่เหลือ
เสีย
โดนค่าปรับเมื่อกี้โดนค่าปรับเท่าไหร่ครับ
ข้าว เลี้ยงข้าวไป200เหรอ200,000 200,000ตัวเบาเลยตัว
เบาครับเบา
ตำหนักนนท์ไง แล้วออกมาสักพัก4 เมตรโดนอีก โดนชนะสงครามอีกโดนไปล้านหนึ่ง
เครียดไหมเครียดไหม
แม่งเบาเลยอ่ะ
ปีใหม่นี้ดวงดี
นี่รับปีใหม่เลย
อยู่ดีรถล้ม
นี่อีกคันหนึ่งพี่
แตก
ชิวสวยๆไม่เอาชิวออก เปิดประทุนพี่เปิดประทุนใช่ไหมครับ
เหลือเยอะเปิดประทุน
เปิดประทุน เปิดประทุนไฟแล้วยังเปิดประทุนเลยเห็นไหม นี่เป็นไงเปิดประทุนนี่ไฟใสนะ
คนครบคนไหนหมกคนอีก
ใครหมกหล่นอยู่ไหนหมกหล่นหมกหล่นไปไหน โอ้วันนี้ หมกหล่นรู้สึกไงครับหมกหล่น
หมกหล่น
เริ่มล้างไม่ค่อยดี
เริ่ม
ตอนออกจากบ้านจิ้งจกทัก
ทักว่าอะไรครับ
น้องคนนี้คนครับน้องคนนี้คน
ไม่คนท้องเสีย
แล้วขี้แตกเลยครับกินผัดไทยแล้วขี้แตกเลยครับ
ผัดไทยร้านนี้อย่าไปกินนะ
ผัดไทยที่ไหนผัดไทยที่ไหน
ผัดไทยประตูผีเนี่ยนะครับ
ประตูผีห้าม
ชื่ออะไรครับชื่อร้านอะไรครับ
ผัดไทยประตูผีห้ามกินปวด
ต้องมีดูดเสียงออกไหมครับเนี่ย
ไม่มีดูดครับ เรา
น้ำส้ม
ผู้ใช้งานจริง
100ไม่ไหวปวดท้อง
น้ำส้มขวดละ100
ขวดละ100
นะครับผัดไทยจานเท่าไหร่
ผัดไทย70
จานละ70แม่เจ้านะครับ กุ้งเท่าลูกหมานะฮะ2 ตัว
กินผัดไทยประตูผีขี้
โอ้ยที่จานมีแค่ตัวเดียว
โอ้โหหนักกว่านี้อีก
อีกตัวผมกินไปแล้วอีกตัวผมกินไปแล้ว
เหมือนกัน
มีท้องเสียปะ
ก็มันหายพอมาปุ๊บเข้าห้องน้ำ
ยังไงสงสัยต้องไปดูหนังเรื่องพร้อมกันครับเรื่องเสลดเป็ด จะได้คลายเครียดนี่นะครับ นี่แหละครับความเป็นจริงของประชาธิปไตย
ไม่มีสองมาตรฐานครับ